ตัวนี้เนี่ยซ่อนตัวเก่งมากวันนั้นเอาไปไว้ในห้องน้ำไปหลบหลังชักโครกไม่ยอมออกมาปีนเข้าไปได้ไงไม่รู้ตัวไหนตอนอาบน้ำจะดีดที่สุด ฟินมากเลยครับพ่อเต๋า โดนข่วนแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับยังอยู่ใน episode แมวรถตู้นะครับเย้ไม่รู้ว่าใน อี พี ไหนแล้วนะครับแต่ว่า อี พี นี้เราจะมาอาบน้องอาบน้อง เราจะมาอาบน้ำให้กับน้องๆนะครับผมทั้งสามตัวเลยนี่ยังอยู่ครบนะครับสีส้มก็อยู่เอาหลับสีส้มหลับสีขาวก็อยู่ครับสีส้มหลับแล้วตัวแรกที่เราจะอาบก็คือสีเทาครับเย้ อันนี้น่าจะมาอยู่ที่บ้านได้เกือบเกือบจะหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดเล็บก่อนนี่เล็บยาวมากเดี๋ยวเราต้องตัดเล็บนิดนึงเวลาอาบน้ำน้องจะได้ไม่มาข่วนเราเยอะนี่เล็บยาวแล้วเดี๋ยวตัดปลายเล็บนิดนึงดูเล็บเท้าสิเล็บเท้าก็ยาวอยู่โอเค เดี๋ยวเราตัดเล็บก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอาบน้ำนะคะสีเทาโอเคไหมคะอืมนี่นะครับตอนนี้ก็มีคนติดต่อน้องมาเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าพี่เต๋าจะพาไปฉีดวัคซีนก่อนเข็มแรกก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับทางทีมงานเราก็คุยกับคนที่ติดต่อมาอยู่เพราะว่าเยอะมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตัดเล็บกัน let's go แมวนะครับเท้าหน้ามีห้านิ้วเท้าหลังมีสี่นิ้ววิธีการตัดเล็บนะครับก็อย่าตัดลึกมากตัดตรงปลายๆก็พอเพราะว่าน้องเนี่ยยังเด็กอยู่นะครับตัดตรงแบบที่ยื่นออกมาไม่ใช่สีเนื้อนะครับสีชมพูถ้าโดนตรงนั้นเนี่ยจะเจ็บมากแล้วก็ตัดแค่ตรงปลายก็พอ นี่น้องจะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับนี่ครับเราต้องฝึกตัดเล็บให้เขาเองตั้งแต่เด็กนะครับพอโตขึ้นมาเนี่ยจะได้ตัดง่ายๆโอ้นิ่งมากเลยอ่ะเก่งมาก เล็บเท้ายังสั้นอยู่อ่ะยาวนิดก็ยังสั้นอยู่ไม่ยาวมากเพราะเราให้พี่ๆพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลเล็มให้ตอนนั้นแหละแต่จะมีเล็บเท้าหน้าเนี่ยที่ยาว โอเค โอเคตัวนี้ชอบให้เกาพุงฟินฟิน ฟินจริงเลยภาษาชูอินมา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  โอ้ขี้มูกโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาตัวสีเทาไปอาบน้ำก่อนนะครับผมเพราะว่าที่ต้องอาบเนี่ยคือวันนั้นเราแค่เช็ดตัวอย่างเดียวนะครับมันก็ยังมีคราบน้ำมันคราบฝุ่นติดอยู่คุณหมอก็แนะนำว่าให้อาบน้ำน้องได้เลยเพราะว่าอาบเสร็จเราจะได้หยอดน้ำยาเห็บหมัดไง โอเคสีเทาพร้อมนะ Are you ready? Yes let's go เดี๋ยวเราจะมาทายกันดีกว่าว่าตัวไหนตอนอาบน้ำจะดีดที่สุด
ไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะ หนูเรียบร้อยค่ะ
คนนี้แหละพี่เต๋าให้ทายว่าตัวนี้แหละสีขาวนี่แหละโอ้โหตัวใหญ่มากดูสิสีขาวเนี่ยตัวใหญ่สุดเลย energy เยอะสุดตัวผู้นะครับแล้วก็หางน้องเนี่ยก็จะขดๆอย่างนี้นะครับเผื่อใครอยากจะเห็นนะครับว่าหางน้องตรงหรือเปล่าหางขดหรือเปล่านะครับเผื่อใครอยากจะไปรับเลี้ยงนะครับก็นี่เลยหางจะเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นแบบโค้งๆไม่ได้หักขนาดนั้นนะครับโอ้โหดูดูดิ้นดิ้นมากขอดูเล็บหน่อยครับโอ้เล็บยาวแล้วเล็บยาวไวมากเลยแมวเด็กโอเคตัดเล็บมือก่อนนะครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับโอ้ยตัดเล็บงานนะเนี่ย โอเคเก่งมากตัดเล็บเท้าเด่นดูเล็บเท้าหน่อย เล็บเท้าไม่ยาว ทำอะไรผมครับ
สีขาวใจเย็นๆก่อนลูก
อ่าโอเคพลิกมาฝั่งนี้ลูกโอเคโอเคอ่าอ่าตัดเล็บมือก่อนก็ได้เท้าใหญ่มากมือใหญ่มากน่าจะแรงเยอะมากโตขึ้นตัวน่าจะแบบพอๆกับฮยอนบินเลย
อืมน่ารักจังเลยปิ้งปิ้งหน่อยปิ้งปิ้ง
นิ้วโป้งโอเค
เก่งมากครับเก่งจังเลยครับโอ้ฟินฟินอ๋อฟินมากเลยอ๋อฟิน
นี่ไง
นั่งหลับแล้วนั่งหลับแล้ว
ทำสปาก่อนอาบน้ำ
ฟินมากเลยครับพ่อเต๋า หมูเด้ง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 โมมาหมูเด้ง
โอเค มาแล้วสีส้มตัวแสบกางเล็บมาเลย
มาแล้วครับสีส้มตัวแสบ
แสบสุดซนสุดเปิดประตูเองได้ด้วย
โอ้ยกินน้ำมาเนี่ยฮะ โอ้สบายจังเลยครับพ่อเต๋าข้าวผงจกพงอีกครับฟินมากเลยครับพ่อเต๋าอ๋อจกพงอีกครับทำสปาแล้วนะ
ตัวนี้เนี่ยซ่อนตัวเก่งมากวันนั้นเอาไปไว้ในห้องน้ำไปหลบหลังชักโครกไม่ยอมออกมาปีนเข้าไปได้ไงไม่รู้
ก็ผมเคยแอบเข้าไปในเครื่องรถตู้แล้วผมยังหลบได้เลยแค่นี้จิ๊บจอยครับ
ตัวผู้นะครับสีส้มตรงคอสีขาวนะครับนี่ถุงเท้านี่ถุงเท้าสีขาวแล้วก็หางหางงอนนิดหน่อยหางงอนนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปจับหางน้องจะเจ็บหน้าหล่อมากหน้าแบ๊วสุดหล่อสุดขอดูเล็บหน่อยสิโอ้เล็บยาวเหมือนกันนิ้วโป้ง อืม สีส้มเล็บยาวกว่าเพื่อนเลยต้องตัดเล็บน้องก่อนจะอาบน้ำเพราะว่าน้องยังไม่เครียดมากเพราะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จน่าจะเครียดเพราะรู้ได้เลยว่ายังไม่เคยอาบน้ำมาก่อนแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูกจะไปไหนครับ โอเคเก่งมาก ดิ้นแหละดิ้นสุดเลยคนนี้น่าจะดื้อเป็นอันดับสองสีเทาน่าจะนิ่งที่สุดแต่ไม่เหมือนตอนอยู่ไปโรงพยาบาล
Give me your hand หน่อยครับ โอเค เก่งมากโอ้ยทำไมข้างนี้มีเลือดด้วยอ่ะ
ไปงัดอะไรมาลูกทำไมมีเลือดด้วยเนี่ยดีกันนะครับบิดา อ้าวสีขาวสีเทาอ้าวแล้วสีส้มมันไปได้แผลจากไหนลูก
โดนลูกหลงเหรอ
ไม่โดนลูกหลงเหรอครับ นี่นอนนี้หมดเลย
โอเค let's go ถึงเวลาไปอาบน้ำกันแล้ว let's go ดูสิใครอยู่ในกระจก ฮะ ใครอ่ะเฮ้ย ผู้ชายว่าชีวิตมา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 
ฟินเลย อุปกรณ์นะครับมีผ้าเช็ดตัวแชมพูแล้วก็กะละมังครับมาพี่ดาบเชิญครับเดี๋ยวเราเปิดน้ำใส่ในนี่ก่อนก็ได้เอาน้ำอุ่นนิดๆก็ได้ครับไม่ต้องเย็นมาก เสียงดังตกใจเสียงดังเหรอครับ ดูนะ
เสียงอะไรอะครับเสียงน้ำครับเปิดน้ำอยู่เดี๋ยวไปแช่น้ำกันโอเค
น่าจะดีดแน่ๆตัวนี้สีส้มก่อนคนแรกมีทรายแมวด้วยเดี๋ยวต้องเช็ดออกหน่อยนึงลูกถูทรายแมวเข้าไปเลยนะโอเค อ่าลงน้ำแล้วแช่น้ำเก่งมากลูก ชิวๆครับครับ ล้างตัวก่อนนะครับ ก้นก้นเช็ดก้นด้วย ตัวอ้วนเนี่ยดูสิ โอเค โอเค ล้างน้ำเปล่านะครับ เก่งมากลูกอย่าดิ้นเยอะลูก โอเค โอเค เริ่มเครียดละ เริ่มเครียดละ โอเค อ่ะ ต่อไปก็พี่ดาแล้ว โอเค นี่ครับ ห่อผ้าอย่างนี้เลยฮะ
โอ้หล่อมากเลยครับหล่อไหมครับว้าวสะอาดแล้วเก่งมากเลยครับอืมหอมไหมดูสิหอมมากเลยครับหอมจังเลยว้าวหอมแล้วโอ้หล่อแล้วทีนี้
โอเค สีเทา
มาแล้วครับอาบน้ำกันมา
น้ำอุ่นๆนะลูก อันนี้น้ำอุ่นๆนะครับ อาบน้ำกันลูก
เอาลงไปแช่น้ำนะเป็นยังไงบ้างครับโอเคเก่งมากครับเก่งมากเลยสีเทาโอเคโอเคเก่งมากครับ
อ่าครับ เราต้องรีบทำความสะอาดนะฮะ เพราะว่าน้องจะได้ไม่เครียดนานเนอะ
โอเคไหมครับ
อ่ะถูขาก่อน ถูขาก่อน โอ้ แกงดิชชี่แหละครับ อาบไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ ต้องไปให้ที่ร้านอาบครับ เพราะว่าตัวใหญ่ด้วย ขนยาวด้วย ขนหนาด้วย ขนหลายชั้น เป็นแมวแบบเมืองนอก เป่าก็ยาก เพราะฉะนั้นก็จะไปอาบที่ร้านเป็นส่วนใหญ่ครับ นี่เราต้องถู ถูตรงตูดด้วยนะ ถูตรงก้นด้วยนะ ถ้าน้องแบบไปเข้าห้องน้ำมาอะไรเงี้ย ได้แล้วลูก ขอเช็ดก้นนิดนึง โอเค นิดเดียว โอเค เก่งมากลูก แชมพูแมวเด็กครับ ไม่อันตรายมาก นี่ลูก โอเค เก่งมาก เสร็จแล้วครับ เป็นแผลลูก โอ้ย อันนี้เป็นแผล โอเค ถือว่าเป็นปานเขา เรียบร้อยครับ ผ้า ผ้าหมดแล้วเหรอ โดนข่วนแล้วเรียบร้อย
แม่เหมือนแก๊งเกาหลีไหม
แก๊งเกาหลีก็อาบง่ายครับ เพราะเป็นแมวเด็กไง แรงยังไม่เยอะ แต่พอโตขึ้นปุ๊บแรงเยอะเลย เราต้องฝึกอาบให้เขาชินจนชินอะแต่แก๊งเกาหลีมันมีเยอะไงเลยไม่ได้อาบบ่อย ก็เลยไม่ค่อยชิน เราเลี้ยงระบบปิด เราเลี้ยงในบ้านไง ตัวก็ไม่ได้สกปรกมาก เราก็เลยไม่ได้อาบบ่อย เดือนละครั้ง
แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วขอล้างหน้าหน่อย ล้างหน้าหน่อยนะโอ้เก่งมากครับ โอเคโอเคเก่งมาก
เช็ดตัวลูก
Baby baby
สั่นมากตัวสั่นหนาวแล้ว
ให้
เดี๋ยวไป
เป่าผมนะครับโอเค หอมแล้ว
โอเค อ๋อมีคนมารอคิวแล้ว
โอเค
สั่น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 
เก่งมากครับฮ่าหอมแล้ว ฮ่าหอมแล้วฮ่าหอมแล้วครับเก่งมากสีเทาไปเรียบร้อยครับ
มาแล้วตัวใหญ่สุดแรงเยอะสุด
ทำไมสีขาวมันชอบนั่งอย่างเงี้ย แล้วลงพุง
ต้องเอาออกมาข้างนอกไม่ต้องไปแช่ในน้ำเขาจะนิ่งกว่า
เช็ดตัวหน่อยครับเช็ดก้นหน่อยครับโอ้ยสีขาวอาบง่ายสุดเลยนะเนี่ย
โอเค
ร้อยล้างตัวอีกทีนึง
อ้าวมีเสียงแล้ว โอเคแรงเยอะต้องอาบแบบรวดเร็วครับต้องทีเผลอเลยอ่ะ
โอ้ผมสีชมพูเลย จำได้เปล่าใครเนี่ยจำได้เปล่าใครเนี่ย
อุ้ยทำไมเหมือนไก่ต้ม
ฮะว่าผมเป็นไก่ต้มเหรอโอ้สะอาดแล้วจมูกสะอาดมากเลย
ข้อดีของแมวไทยนะครับ เป่าขนแป๊บเดียวแห้งไม่เหมือนแมวเจ็ดตัวข้างล่างเป่านานมากกว่าจะแห้ง
โอเค โอเคเสร็จแล้วครับฮึบ ฮึบฮ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วสามตัวนะครับเดี๋ยวเราไปเป่าขนแล้วก็ไปหยอดยาเห็บหมัดนะครับให้น้องๆแล้วก็ต้องจับน้องๆแยกกันสองชั่วโมงห้ามอยู่ด้วยกันนะครับ โอเค
เรียบร้อยครับสีขาวสะอาดแล้ว หอมด้วยว้าวป๊อปเป้าดอยซีป๊อปเป้าว้า ว้าเก่งมากครับสะอาดแล้วทีนี้
เดี๋ยวไปหยอดยากันแล้วก็เดี๋ยวให้นอนแล้วลูกปะเดี๋ยวให้กินแมวเลียด้วย
โอเคไหม
อาบเสร็จแล้วครับเรียบร้อย
พวกผมสะอาดแล้วครับสามตัวเลยเฮ้ยมีรางวัลให้ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอร่อยจังเลยเฮ้ยเฮ้ยหอมจังเลย ว้าว โอ้ย สีเทากินเก่งมาก
อ๋อ
สีเทากินเก่งมาก
อ่ะให้สีขาวหน่อยสีขาวหน่อยอ่ะสีขาว
อาบน้ำแล้วผมได้กินของอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยชอบจังเลยครับว้าวโอ้ยเปื้อนจมูกผมแล้วผมเพิ่งอาบน้ำมานะเอออ๋อสีส้มโอ้โห
สีส้มมาสีส้มมา
โอ้โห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  เก่งมาก โอ้ยอร่อยอร่อยแมวเลียครั้งแรกนะครับแมวเลียครั้งแรกในชีวิตน้องๆ
จะติดใจบอกเลย หมดยังครับ หมดยังครับ
อ๋อสีสีจมูก อ๋อสีทองไม่เอาสีชมพูเลยอ่ะ
เฮ้ยขอมือได้ด้วยเหรอเนี่ยไหนไหนขอมือหน่อยเอ้ย
เฮ้ยสีเทาเก่งจังเลยขอมือได้ด้วยสีส้มได้เปล่า
สีส้มขอมือขอมือขอมือก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาสองมือ
โอ้โหเก่งมากโอ้ยืนด้วย อ่ะจับทีละตัวพี่ครับโอเคมา เดี๋ยวเราจะมาหยอดน้ำยาป้องกันเห็บหมัดนะครับโอเคมาหยอดเห็บหมัดกันนี่นะครับวิธีการหยอดนะครับหยอดตรงบริเวณนะครับหัวนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยอย่าหยอดตรงนี้นะครับบริเวณต้นคอก็ได้ต้นคอแล้วก็แหวกขนตรงนี้นะครับแล้วก็
ให้เขาหยดเลยใช่ปะ
หยอดหยดลงไปเลยครับแหวกขนออกไปให้เห็นเนื้อนะครับแล้วก็แล้วก็หยอดไปเลยเย็นนิดนึงนะครับหยอดให้หมดหลอดเลยนะครับ
โอเค
เก่งมากอ่ะนี่ฮะตรงนี้เขาจะเลียไม่ถึงบริเวณนี้พอหยอดเสร็จนะครับเราก็ต้องจับแยกอย่าให้รวมกันเด็ดขาดเพราะเขาจะมาเลียขนให้กันอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับอ่ะเราก็จับเข้ากรงไปก่อน เคสนี้นะฮะเดี๋ยวให้อยู่ในกรง อ่ะเข้าไปลูก โอเค สองชั่วโมงเจอกันเรียบร้อยสีขาว ต่อไปสีเทามาลูกสีเทานี่ได้แผลนะเนี่ยเนี่ยตรงจมูกตรงนั้นเนี่ยได้แผลหมดเลย
เหรอ
โดนข่วนกันเล็บเช็ดปากเลยลูกเพิ่งอาบน้ำมา
มา
ก็ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้มูกนะเป็นสีเขานะ
มันเป็นสีจมูกเขา
สีจมูกอืมอ่ะแหวกเหมือนเดิมครับ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
เก่งมากเรียบร้อย
ฮ่าเก่งมากเลยสีเทา
โอเคตัวสุดท้ายนี่อ่ะสีส้มตัวแสบของเราเต้นหน่อยนี่
ชวับปูรับปับปะดูรับปูปูปูปับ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 ชับชับ
อ่ะโอเคมาหยอดเข้าไป เห็บมาแหวกให้เห็นหนังนะครับ จะได้ซึมเข้าไปในผิวหนังน้องก็จะไม่มีเห็บหมัดนะครับ
เรียบร้อยครับ เก่งมากเลยสีส้มผมหล่อไหมครับ
เย้อ่ะปิดคลิปหน่อยครับสีส้มปิดคลิปหน่อยโอเคเรียบร้อยฮะ อี พี นี้เราก็อาบน้ำให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับน่ารักมากเลยแล้วก็แมวไทยคือดีมากๆเลยเป่าขนแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับเพราะขนน้องไม่หนานะครับหรืออาจจะเป็นแมวเด็กอยู่หรือเปล่าไม่มีขนร่วงเลยแล้วก็สามตัวนี้ผมอาบยากสุดครับ <laughs> ยกมือเลย สีส้มยกมือเลยผมอาบยากสุดครับรองลงมาก็สีเทาแล้วก็ตัวที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือตัวสีขาวนะครับคือแบบนิ่งมากหรือไม่ก็อาจจะง่วงอยู่แล้วก็รีบจับมาเลยอาบน้ำนะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็
สะอาดเรียบร้อยแล้วครับเห็บหมัดก็หยอดเรียบร้อยแล้วเย้ เหลือฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับปิ๊งปิ๊งบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ